สวัสดีค่ะผู้ชมคะใครๆก็เข้าครัววันนี้นะคะเราจะมาแนะนำเมนูบำรุงสุขภาพเมนูหนึ่งค่ะ เป็ดผัดขิงค่ะท่านอาจจะเคยชิมไก่ผัดขิงมาแล้วนะคะจะเป็นอาหารบำรุงสุขภาพโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับสตรีหลังคลอดบุตรนะคะแต่คราวนี้เราใช้เนื้อเป็ดแทนนะคะ มาลองดูนะคะว่ามีส่วนผสมอะไรบ้างค่ะ ค่ะทีนี้เรามาดู ส่วนผสมของเป็ดผัดขิงนะคะว่ามีส่วนผสมสำคัญอะไรบ้างนะคะ เนื้อเป็ดนะคะ เราใช้ เนื้อเป็ดแล้วหั่นขวางนะคะ ขิงซอยนะคะ กระเทียมบุบค่ะ เกลือนะคะ พริกชี้ฟ้าสำหรับตกแต่ง จานนะคะน้ำซุปค่ะ ซีอิ๊วขาวค่ะ น้ำมันพืชและน้ำตาลทรายค่ะ ค่ะสำหรับอัตราส่วนสามารถติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเราที่ foodtravel.tv ค่ะ ทีนี้เรามาดูวิธีการปรุงกันเลยนะคะ ค่ะท่านผู้ชมคะขั้นตอนการทำเป็ดผัดขิงนะคะขั้นตอนแรกนะคะเราก็จะมาตั้งกระทะนะคะให้ร้อนแล้วก็ใส่น้ำมันลงไปนะคะ ให้น้ำมันร้อนสักนิดนึงเดี๋ยวเราจะ ใส่กระเทียมที่เราบุบไว้นะคะลงไปค่ะ ค่ะ สำหรับขิงเนี่ยนะคะ เวลาล้างเนี่ยให้ซาวด้วยน้ำเกลือนะคะ จะทำให้ขิงมีรสชาติที่ไม่ ร้อนมากเกินไปนะคะเผ็ดฉุนร้อนอะไรพวกนี้นะคะ ค่ะเมื่อกระเทียมหอมดีแล้วนะคะ เราจะใส่ขิงลงไปก่อนนิดหน่อยก็ได้ค่ะ เพื่อให้ได้กลิ่นของ ขิงลอยขึ้นมาแตะจมูกค่ะ จากนั้นเราจะใส่เนื้อเป็ดลงไป เนื้อเป็ดนี่สำคัญนะคะเพราะว่าจะมีความเหนียวเพราะฉะนั้นเราจะต้อง ผัดให้เป็ด สุก หายเหนียวค่ะ เราต้องพยายามทำให้ทั่วๆนะคะ ค่ะเริ่มมีกลิ่นหอมๆนะคะ เราก็จะใส่ขิงเพิ่มนะคะ ค่ะบางส่วนของเป็ดก็เริ่มสุกบ้าง ขั้นตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาปรุงรสกันเลยค่ะว่า จะชอบหวานเค็มอย่างไรนะคะ ก่อนที่จะปรุงเนี่ยเราจะต้อง ใส่น้ำซุปไปนิดนึงก่อนนะคะ เพื่อให้ เนื้อเป็ดและ ขิงเนี่ยนะไม่ติดกระทะนะคะ ใส่อีกนิดนึงก็ได้ค่ะ ค่ะนี่เรามาปรุงรสนะคะขั้นตอนแรกใส่ซีอิ๊วขาวค่ะ ทุกครั้งนะคะให้ชิมดูนะคะหลังจากการปรุงเสร็จว่ารสที่ท่านชอบเนี่ยเป็นยังไงนะคะอาจจะเค็มไปหวานไปนะคะ จะใส่น้ำตาลนะคะ สำหรับพอดีพอดีก็ไม่ต้องเยอะนะคะถ้าเกิดว่าชอบหวานก็เพิ่มได้ค่ะ ใส่เกลือนะคะเพื่อความกลมกล่อมของรสชาตินะคะ นิดหน่อยค่ะ ต่อไปสักครู่นะคะ ค่ะเป็ดเริ่มได้ที่แล้วนะคะ ค่ะขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราจะมาจัดจานเสิร์ฟกันค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเป็ดผัดขิงค่ะเดี๋ยวเราจะมาตักใส่จานกันเลยนะคะ หอมมากเลยค่ะ ทำทานกันในครอบครัวนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ เป็นกับข้าวที่ สุดยอดนะคะสำหรับมื้อนี้ ง่ายๆค่ะทำได้ง่ายๆไม่ยุ่งยากอะไรเลย จัดจานนิดนึงค่ะ ค่ะเราจะตกแต่งจานด้วย พริกนะคะ เราจะใช้พริก สีแดงนะคะในการตกแต่งจานค่ะ โอเค เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็ดผัดขิงค่ะสำหรับอัตราส่วนนะคะสามารถติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเราที่ foodtravel.tv ค่ะ ควงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ foodtravel.tv สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ